สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ไทยตอนบนอุณหภูมิลดลงลมแรงอีกครั้ง เนื่องจากมวลอากาศเย็นรอบใหม่กำลังแผ่ลงมา ส่วนภาคใต้ตอนล่างวันนี้สถานการณ์วิกฤต ฝนหนักทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันมาหลายวัน โดยเฉพาะหาดใหญ่น้ำท่วมหนัก สองถึงสาม เมตร มีคำสั่งให้อพยพทั้งเมือง ประชาชนรอการช่วยเหลือเป็นจำนวนมากวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ฝนในภาคใต้ตอนล่างยังตกต่อเนื่อง และมีฝนเพิ่มบางพื้นที่ของภาคใต้ตอนกลาง จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย มีร่องมรสุมพาดผ่านอ่าวไทยและช่องแคบมะละกา ลมมรสุมมีกำลังแรง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ฝนที่ตกหนักในพื้นที่ภาคใต้จะเริ่มลดลง แต่ข่าวร้ายคือฝนยังไม่หมด เพราะแบบจำลองที่อัปเดตล่าสุด ภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนตกบางแห่งจนถึงสิ้นเดือน เพราะมวลอากาศเย็นรอบใหม่แผ่ลงมา และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ประเทศมาเลเซีย ไม่สามารถเคลื่อนออกจากช่องมะละกาได้ จึงย้อนกลับมาสลายตัวบริเวณภาคใต้ตอนล่างส่วนที่ประเทศฟิลิปปินส์มีพายุดีเพรสชันกำลังเคลื่อนผ่านลงสู่ทะเลจีนใต้ และจะเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน ปะทะกับมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ไม่น่ากังวล แต่จะส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังขึ้น ไทยตอนบนอาจมีความชื้นเพิ่มขึ้น มีเมฆฝนเล็กน้อยแต่ในช่วงต้นเดือนธันวาคม ประมาณวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม จะมีมวลอากาศเย็นรอบใหม่แผ่ลงมา ไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นก่อนที่อากาศจะเย็นลง ส่วนภาคใต้หลังวันที่ หก ธันวาคม อาจมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด มีผลกระทบจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง และประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน สำหรับประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาถึงประเทศจีนตอนใต้ และประเทศเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงตอนบนในวันนี้ ส่วนจากแบบจำลองฝนวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน ช่วงบ่ายถึงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ภาคใต้มีเมฆมาก ฝนตกตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ตกหนัก นครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาส ช่วงค่ำถึงดึกวันที่ ยี่สิบห้า ภาคใต้ฝนเบาลง ลดพื้นที่ลง ยังมีตกบางแห่งตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาส เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง หลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบหก ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ตกหนัก สาม จังหวัดชายแดน เช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยหรือเมฆมากตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาส บ่ายถึงเย็นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ภาคใต้มีฝนตกหนัก สงขลา สตูล พัทลุง ปัตตานี ค่ำถึงดึกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ภาคใต้ฝนน้อย ยังมีตกเล็กน้อยบางแห่งตั้งแต่พัทลุง สงขลา สตูลลงไป แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคม หกแปด ช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง และมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้สำหรับภาคใต้ตอนล่าง สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วง ฝนตกหนักยาวนาน หาดใหญ่น้ำท่วมสูงเป็นประวัติศาสตร์ กรมอุตุประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ฝนที่ตกหนักในพื้นที่ภาคใต้จะเริ่มลดลง คลื่นลมเบาลง ยังต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนที่สะสมในลุ่มน้ำต่างๆ อาจจะยังสูงไปอีกระยะแต่ข่าวร้ายคือฝนยังไม่หมด เพราะภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนตกบางแห่งจนถึงสิ้นเดือน เนื่องจากมีลมหนาวรอบใหม่แผ่ลงมา และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่าง ที่พยายามจะเคลื่อนออกจากช่องแคบมะละกาไปยังหัวเกาะสุมาตรา แต่ไปไม่พ้นย้อนกลับมาสลายตัวบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ส่วนที่ประเทศฟิลิปปินส์ตอนนี้มีพายุดีเปรสชันกำลังเคลื่อนผ่านลงสู่ทะเลจีนใต้ และจะเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนใต้ ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน ปะทะกับมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่ และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ไม่น่ากังวล แต่จะส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังแรงขึ้น มีความชื้นเพิ่มขึ้น มีเมฆฝนเล็กน้อยในช่วงต้นเดือนธันวาคม หนึ่งถึงสาม ธันวาคม ภาคใต้ฝนน้อย ยังมีเล็กน้อย มีทางตอนล่าง โดยเฉพาะ สาม จังหวัดชายแดน ส่วนไทยตอนบนมีฝนเล็กน้อย ประมาณวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม จะมีมวลอากาศเย็นรอบใหม่แผ่ลงมา ไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น ก่อนที่อากาศจะหนาวเย็นลง ส่วนภาคใต้หลังวันที่ หก ธันวาคม อาจมีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักบางแห่งข่าวยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะพยากรณ์อากาศวันนี้ กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนอง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาค อากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ตอนล่างของภาค มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ กับมีฝนตกหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ